สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮีลใจธรรมะครับ เคยไหมครับ ที่คุณรู้สึกอ่านเท่าไหร่ก็จำไม่ได้ หรือรู้สึกกลัวสอบตกเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการเรียนที่ยากลำบาก หรือการสอบแข่งขันที่สำคัญ บางครั้งก็รู้สึกว่าสมองไม่แล่น สมาธิไม่ดี หรือกังวลว่าความรู้ที่เตรียมมาจะไม่พอ สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ เครียด หรือหมดกำลังใจในการศึกษา คุณอยากให้สมองเฉียบคม จำแม่น และสอบผ่านฉลุยทุกสนามสอบ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรดี ไม่รู้ว่ามีหนทางใดที่จะนำพาไปสู่สิ่งเหล่านั้น คุณเคยไหมครับ ที่ต้องทนกับความกังวลเรื่องการเรียน การสอบ ปัญหาเรื่องความจำ สมาธิ และความเข้าใจ และปรารถนาที่จะเสริมปัญญา และความสามารถในการเรียนรู้ อยากที่จะประสบความสำเร็จในการศึกษาใช่ไหมครับ บ่วงแห่งความกังวล และความปรารถนาในความสำเร็จทางการศึกษานี้คืออะไรกันแน่ เราจะทำอย่างไรให้สามารถปัญญาเปิด เพื่อให้สมองเฉียบคม จำแม่น และสอบผ่านฉลุยทุกสนามสอบได้อย่างแท้จริง เราจะมีคาถาเสริมการเรียน การสอบ หรือหลักปฏิบัติใดบ้าง ที่จะเป็นกุญแจสำคัญ สู่ความสำเร็จทางการศึกษา และนำพาไปสู่ความภาคภูมิใจในตนเองที่ยั่งยืน วันนี้ครับ ผมจะชวนคุณมาทำความเข้าใจ พุทธคาถาอันล้ำค่า ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการเสริมสร้างปัญญาและความจำ นั่นคือคาถาเสริมการเรียนการสอบครับ เมื่อคุณได้ทำความเข้าใจและฝึกปฏิบัติตามหลักนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถปัญญาเปิดได้อย่างแท้จริง ทำให้สมองเฉียบคม จำแม่น และสอบผ่านฉลุยทุกสนามสอบได้อย่างแน่นอนครับ นี่คือปัญญาที่จะช่วยยกระดับความสามารถในการเรียนรู้ของคุณ ให้คุณพบกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในการศึกษาครับ ในตอนหน้าครับ เราจะมาทำความเข้าใจถึงแก่นของคาถาเสริมการเรียนการสอบกันอย่างละเอียด ว่าคาถาเหล่านี้มาจากไหน และมีอานุภาพอย่างไรในการเสริมปัญญาและความจำ อย่าพลาดนะครับ ในตอนที่แล้วเราได้ตั้งคำถามกันไปแล้วนะครับว่าทำไมเราจึงรู้สึกอ่านเท่าไหร่ก็จำไม่ได้ หรือกลัวสอบตก และจะมีคาถาเสริมการเรียนการสอบใดบ้าง ที่จะช่วยให้เราปัญญาเปิดและสอบผ่านฉลุย วันนี้ครับ เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นของคาถาเสริมการเรียนการสอบ ซึ่งเป็นอุบายทางจิตที่สืบทอดกันมา ไม่ใช่เรื่องของไสยศาสตร์ แต่เป็นเครื่องมือในการรวมจิตให้เป็นสมาธิเพื่อเปิดรับปัญญา และเป็นการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพุทธคุณด้านปัญญาครับ เมื่อคุณได้ทำความเข้าใจและซึมซับหลักของคาถาเหล่านี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถปัญญาเปิดได้อย่างแท้จริง ทำให้สมองเฉียบคม จำแม่น และสอบผ่านฉลุยทุกสนามสอบได้อย่างแน่นอนครับ นี่คือพุทธคาถาที่จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จทางการศึกษาในชีวิตของคุณ คาถาเสริมการเรียนการสอบคืออะไร พลังแห่งสมาธิและปัญญา ท่านผู้ฟังครับ คาถาในบริบทนี้คือบทสวดหรือคำกล่าวที่ช่วยให้จิตใจของเราสงบ จดจ่อ และเชื่อมโยงกับพลังแห่งปัญญา เป็นการฝึกสมาธิเบื้องต้น และเป็นการสร้างขวัญกำลังใจที่ดี มาดูกันครับว่ามีคาถาใดบ้างที่นิยมใช้ในการเสริมการเรียนการสอบ หนึ่ง คาถาบูชาพระพิฆเนศเทพแห่งปัญญาและผู้ขจัดอุปสรรค อธิบาย พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพแห่งปัญญา ศิลปะ วิทยาการ และเป็นผู้ขจัดอุปสรรคทั้งปวง การบูชาท่านจึงเป็นการขอพรให้สมองเฉียบคม มีสมาธิและขจัดปัญหาในการเรียนการสอบ คาถาที่นิยม โอมศรีคเนสายะนะมหา ท่องสามหรือเก้าจบ ความสำคัญ การเชื่อมโยงจิตกับสัญลักษณ์แห่งปัญญาและพลังในการเอาชนะอุปสรรค สอง คาถาหัวใจนักปราชญ์สุจิปุลิ อธิบาย นี่คือบทคาถาจากหลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่ว่าด้วยหัวใจของการแสวงหาปัญญา ซึ่งย่อมาจาก สุ การฟังอย่างตั้งใจ จิ การคิดพิจารณาไตร่ตรอง ปุ การสอบถาม ไต่ถามเมื่อมีข้อสงสัย ลิ การจดบันทึกหรือการจดจำสิ่งที่ได้เรียนรู้ คาถาที่นิยมมักจะใช้การท่องจำความหมายของสุจิปุลิ หรือมีบทสวดสั้นๆ เช่น สุสุวิชา สุปุริโส หรือสุวิชาปุณติ ของหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า ความสำคัญเป็นการเตือนใจให้เรียนรู้ด้วยวิธีการที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นหนทางสู่ปัญญาที่แท้จริง สาม บทสวดพุทธคุณด้านปัญญา อิติปิโสภควาอรหัง หรือบทขอปัญญา อธิบาย การระลึกถึงพระพุทธคุณ โดยเฉพาะด้านปัญญาและอิทธิฤทธิ์ของพระพุทธองค์ เพื่อขอให้เกิดปัญญาเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้า คาถาที่นิยม อาจใช้บทสวดมนต์ที่เราคุ้นเคย และรู้สึกเลื่อมใส เช่น การสวดบทอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ ในส่วนที่เป็นปัญญาคุณ หรือบทสวดเฉพาะเช่น นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา บทขอให้เกิดปัญญาและความพ้นทุกข์ ความสำคัญ การเชื่อมโยงจิตกับพุทธานุภาพแห่งปัญญา และเป็นการฝึกจิตให้สงบ คาถาเสริมการเรียนการสอบส่งผลต่อชีวิตอย่างไร พลังแห่งความสำเร็จทางการศึกษา ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราได้ฝึกฝนคาถาเสริมการเรียนการสอบอย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ที่ตามมานั้นจะช่วยเสริมสร้างความสามารถในการเรียนรู้และการสอบของเราได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ หนึ่ง ปัญญาเปิด สมองเฉียบคม อธิบาย การสวดคาถาด้วยจิตที่ตั้งมั่น จะช่วยรวมจิตให้เป็นสมาธิ ทำให้จิตใจสงบและผ่องใส เมื่อจิตสงบ ปัญญาก็จะเกิดขึ้น ทำให้เข้าใจบทเรียนได้ง่ายขึ้น และคิดวิเคราะห์ได้อย่างเฉียบคม ผลลัพธ์ทำให้ปัญญาเปิดและสมองเฉียบคม พร้อมสำหรับการเรียนรู้ สอง จำแม่นไม่หลงลืม อธิบาย สมาธิที่เกิดจากการสวดคาถา และการมีจิตที่จดจ่อขณะอ่านหรือฟัง จะช่วยให้การจดจำข้อมูลมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้จำบทเรียนและสิ่งที่อ่านได้แม่นยำและยาวนาน ผลลัพธ์ทำให้จำแม่นลดความกังวลเรื่องการลืมเมื่อต้องใช้ความรู้ สาม สอบผ่านฉลุยทุกสนามสอบ อธิบาย เมื่อคุณมีทั้งปัญญาที่ดี จำได้แม่นยำ มีสมาธิในการทำข้อสอบ และมีจิตใจที่สงบ การทำข้อสอบย่อมเป็นไปอย่างราบรื่น คุณจะสามารถดึงความรู้ที่สะสมมาใช้ได้อย่างเต็มที่ และประสบความสำเร็จ ผลลัพธ์ทำให้สอบผ่านฉลุยทุกสนามสอบที่ต้องเผชิญ สี่ สร้างความมั่นใจและกำลังใจ อธิบาย การได้สวดคาถาเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจที่ดี ทำให้มีความมั่นใจในตนเองมากขึ้น ลดความวิตกกังวล และมีพลังใจที่ดีในการศึกษาเล่าเรียน ผลลัพธ์ มีพลังใจที่ดี ลดความเครียด พร้อมเผชิญทุกความท้าทาย เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าคาถาเสริมการเรียนการสอบ คือพลังแห่งสมาธิและปัญญา และเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จทางการศึกษาได้อย่างไร ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเรียนรู้วิธีการนำคาถาเหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน แนะนำการท่องก่อนอ่านหนังสือหรือก่อนเข้าสอบ การตั้งจิตให้มีสมาธิ และการทบทวนบทเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้สมองเฉียบคม จำแม่น และสอบผ่านฉลุยครับ ในตอนหน้าครับ เราจะมาลงมือปฏิบัติจริง กับวิธีการที่ง่ายและทำได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้คุณได้สัมผัสถึงปัญญาที่เปิดกว้าง และความสำเร็จทางการศึกษาด้วยตัวของคุณเอง อย่าพลาดนะครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ฮีลใจธรรมะ ในชุดพิเศษ พุทธคาถา คาถาเสริมการเรียนการสอบ ปัญญาเปิด สวดแล้วสมองเฉียบคม จำแม่น สอบผ่านฉลุยทุกสนามสอบแล้วนะครับ ตอนที่ผ่านมาเราได้เดินทางร่วมกันเพื่อทำความเข้าใจคาถาเสริมการเรียนการสอบ ซึ่งเป็นอุบายทางจิตที่ช่วยในการรวมสมาธิและขอพุทธคุณด้านปัญญา และได้เรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านี้คือเครื่องมือสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่สมองที่เฉียบคม ความจำที่แม่นยำ และการสอบที่ผ่านฉลุยทุกสนามสอบแล้วนะครับ วันนี้ครับ ผมจะขอสรุปแก่นธรรมทั้งหมด พร้อมกับมอบบทตื่นรู้และวิธีการฝึกใช้คาถาเสริมการเรียนการสอบอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้คุณได้สัมผัสถึงผลลัพธ์อันประเสริฐของการประยุกต์ใช้พุทธคาถาเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน ที่จะทำให้คุณปัญญาเปิด สมองเฉียบคม จำแม่น และสอบผ่านฉลุยทุกสนามสอบได้อย่างแน่นอนครับ หนึ่ง บทสรุป แก่นของคาถาเสริมการเรียนการสอบ พุทธคาถา คาถาเสริมการเรียนการสอบ คือบทสวดหรือคำกล่าวที่มุ่งเน้นการรวมจิตให้เป็นสมาธิ การขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพุทธคุณด้านปัญญา และการเป็นอุบายเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมสติปัญญา ความจำ และความมั่นใจในการศึกษาเล่าเรียน การเตรียมสอบ หัวใจสำคัญ สมาธิบวกความเชื่อมั่น บวกความเพียร คาถาหลัก เช่น คาถาบูชาพระพิฆเนศ คาถาหัวใจนักปราชญ์ สุจิปุลิ บทสวดพุทธคุณด้านปัญญา สอง บทตื่นรู้และฝึกใช้คาถาเสริมการเรียนการสอบอย่างเป็นรูปธรรม ท่านผู้ฟังครับ บทตื่นรู้ที่สำคัญที่สุดคือ คาถาคือเครื่องมือ แต่การลงมือทำโดยสติและปัญญาคือหัวใจสำคัญของความสำเร็จ เมื่อเราฝึกใช้คาถาอย่างถูกวิธี ควบคู่ไปกับการตั้งใจเรียน เราจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีอย่างแน่นอนครับ มาทบทวนการปฏิบัติอย่างง่ายๆอีกครั้งครับ คาถา หนึ่ง การสวดคาถาเพื่อรวมจิต ก่อนอ่านก่อนสอบ ปฏิบัติ หาที่สงบ นั่งให้สบาย หลับตา หรือมองไปยังภาพพระพุทธรูปหรือพระพิฆเนศ ตั้งนะโมสามจบ ระลึกถึงพระพุทธเจ้า สวดคาถาที่คุณเลือก หนึ่ง อม ศรีคเนสายะนมหา สามหรือเก้าจบ หรือ สอง สุวิชาปุลิ สาม ห้า เจ็ด เก้าจบ หรือ สาม นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา สามหรือเก้าจบ ต่อไปครับ นักสมบูรณ์ปอช้าคำเจียรมโพสา ขอจบ เติมความสุขที่ปอบวชตายไม่ก่าย ข้าวทิพระ และถั่วธัญพืชเจ็ดเกลือที่บวมและชง การสวด บทสรุป แก่นของคาถาเสริมการเรียนการสอบ บทตื่นรู้และวิธีการฝึกใช้คาถาเสริมการเรียนการสอบอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้คุณได้สัมผัสถึงผลลัพธ์อันประเสริฐของการประยุกต์ใช้พุทธคาถาเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน ที่จะทำให้คุณปัญญาเปิด สมองเฉียบคม จำแม่น และสอบผ่านฉลุยทุกสนามสอบได้อย่างแน่นอนครับ อธิษฐานจิต ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาเปิดกว้าง สมองเฉียบคม จำแม่นยำ ขอให้เข้าใจในบทเรียนได้อย่างถ่องแท้ และสามารถทำข้อสอบได้ด้วยดี สอบผ่านฉลุยด้วยเทอญ หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออกช้าๆ ค่อยๆ เปิดตา เริ่มต้นการเรียนรู้หรือทำข้อสอบ ประโยชน์ สร้างสมาธิ เสริมกำลังใจ เปิดรับพลังแห่งปัญญา สอง การตั้งจิตให้มีสมาธิขณะเรียนอ่าน ปฏิบัติ พยายามจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำ หากจิตฟุ้งซ่านให้กลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าออก หรือกลับมาที่บทเรียน ฝึกรู้ทันความคิดที่เข้ามาแล้วปล่อยไป ประโยชน์ เพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้และจดจำ สาม การทบทวนบทเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ปฏิบัติ หลังจากเรียนจบในแต่ละเรื่อง ให้ลองสรุปย่อด้วยตนเอง หากมีโอกาสลองสอนหรืออธิบายให้ผู้อื่นฟัง ทำแบบฝึกหัดหรือข้อสอบเก่าเพื่อทบทวนความเข้าใจ ประโยชน์ ตอกย้ำความรู้ ทำให้จำแม่นยิ่งขึ้น และพร้อมสำหรับการสอบ สี่ รักษาศีลห้า พื้นฐานแห่งปัญญาและสติ ปฏิบัติ พยายามรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ การมีศีลย่อมส่งเสริมให้จิตใจสงบ มีสติ ทำให้ปัญญาเกิดขึ้นได้ง่ายและบริสุทธิ์ ประโยชน์ เป็นรากฐานของความดีงามและปัญญาที่ยั่งยืน ท่านผู้ฟังครับ การฝึกใช้คาถาเสริมการเรียน การสอบ ควบคู่ไปกับการตั้งใจเรียน มีความเพียรพยายาม และมีสติในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง จะทำให้คุณค่อยๆสัมผัสได้ถึงพลังของปัญญาที่เปิดกว้างภายในตัวคุณ คุณจะพบกับผลลัพธ์อันประเสริฐดังนี้ครับ ปัญญาเปิด ความเข้าใจลึกซึ้ง คุณจะสามารถเข้าใจบทเรียนที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้น มองเห็นความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆ และสามารถคิดวิเคราะห์ได้อย่างเฉียบคม นี่คือความปัญญาที่เกิดจากสมาธิและสติที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี สมองเฉียบคมและจำแม่น ประสิทธิภาพการเรียนรู้สูงสุด การมีสมาธิที่ดีจะช่วยให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพสูงสุด คุณจะสามารถจดจำข้อมูลต่างๆได้อย่างแม่นยำ ไม่หลงลืมง่าย และสามารถดึงความรู้เหล่านั้นมาใช้ได้รวดเร็วและถูกต้อง สอบผ่านฉลุยทุกสนามสอบ ความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ และท้ายที่สุด เมื่อคุณมีทั้งปัญญาที่เปิดกว้าง สมองที่เฉียบคม และความจำที่แม่นยำ การทำข้อสอบย่อมเป็นเรื่องง่ายดาย คุณจะสามารถสอบผ่านฉลุยได้ในทุกสนามสอบที่คุณต้องเผชิญ นำมาซึ่งความภาคภูมิใจในตนเอง และความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในเส้นทางการศึกษาครับ ท่านผู้ฟังครับ จงจดจำพุทธคาถา คาถาเสริมการเรียนการสอบนี้ไว้นะครับ และหมั่นนำมาทบทวนและฝึกปฏิบัติในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง คุณจะพบว่าคุณสามารถปัญญาเปิดได้อย่างแท้จริง ทำให้สมองเฉียบคม จำแม่น และสอบผ่านฉลุยทุกสนามสอบได้อย่างแน่นอนครับ ให้ฮีลใจธรรมะเป็นแรงบันดาลใจ ให้คุณเดินทางสู่ความสำเร็จทางการศึกษาอย่างมหาศาลครับ